คือรู้มานานแล้วว่าแกแข็งแรงแกไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีอะไรเลย ก็มาล้วงความลับแกนะครับ ว่าทำไมแกถึงได้แข็งแรงขนาดนี้
กินยาแบบโบราณอะ
<laughs> แต่แกก็ <laughs> แกแข็งแรงจริงๆนะครับ
แต่ยาสมัยใหม่นี่
<laughs> โอ้โหแม่ค้าเขาขายอะไรเนาะมาย่างอะไรนะ
เขาโคบค่ะ
เขาโคบ
เขาโคบมาแต่เมืองลับแลค่ะอุตรดิตถ์ค่ะ
อ้าวมันคือแต่ก่อนมันเป็นแผ่นเนี่ยมาแต่พุ่นมันเป็นซะนี่เหรอ
ก็มาแบบใหม่ค่ะทำน่ารักคุกกี้ค่ะ
ไทยพอใดนะ
ทำเพื่อว่าบ่ให้มันแตกค่ะ
ไทยพอใด
ทุ่งละ25ค่ะ
โอ้ไปลอกข้าวยังดู โอ้ <laughs> สร้างอีเหตุเทวาเนาะ เขาโคบเด้อไหมคะ
ไปรอไดโน่นกล้วยอ่ะ
ก็มีอะไรเขาก็จะเดินขายอย่างนี้แหละนะครับ ไม่ต้องตั้งร้านไม่ต้อง
เลือกวันเดียวค่ะ
แม่มันเป็นยัง บอกมันให้ไหม
ทำไมค่ากาแฟมาซื้อเขาโคบไปเหรอ
โอ้ยซื้อแต่ก่อนบ้านก่อนเหียงแล้ว
โอ้ซื้อกินมึงแล้วเหรอ
กินแล้วจ้าก่อนบ้านก่อนเมืองแล้วค่ะ
แซ่บบ่ละ
แซ่บกัดหุ่นโปมือคุณก่อ
โอ้จะตัวกันเด้อ
แต่แบบว่าแซ่บจะลองสิมเด้อ
บรรยากาศนะครับวันนี้ผมเก็บบรรยากาศนะครับในมุมต่างๆของวังหิน ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไม่มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านในทุกมุม ในทุกมุมนะครับที่เป็นในแนวออกชนบทนะครับ ได้เห็น ภาพบรรยากาศของ ชนบทนะครับ ในเขตของตำบลวังหิน ก็ยังมี ลำห้วยลำคลองมีทุ่งนาป่าเขาให้เห็นอยู่นะครับ ไอ้ส่วนที่ตัวในหมู่บ้านจริงๆผมก็ เห็น คาดว่าทุกคนคงเห็นเป็นชินตาแล้วนะครับ แต่ก็อยากจะให้เห็นแล้วก็ให้นึก ภาพของบรรยากาศนี้ย้อนยุคไปประมาณสักหลายสิบปีก่อนนู้นนะครับ โอ้สะอาดสะอ้าน ใบ ไผ่ร่วงลงมาเขาก็กวาดเก็บ อย่างดีเลยนะครับ แล้วยังมีปั๊มน้ำมันหลอดแบบหมุน ยังมีให้เห็นอยู่นะครับยังมีให้เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะหายาก จะหาดูอีกทีได้ก็คือในเขตของชนบทเท่านั้นนะครับ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพริกปลูกอะไร มะเขือข้าวโพดอะไรต่างๆนะครับโดยที่ อย่างน้อยๆก็ประหยัดค่า ซื้อ ของตลาดมาทำอาหารนะครับอันนี้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง ของในรั้วในสวนนะครับ เก็บมาเหลือกินก็ขาย แม่ค้านั่งขายพริก เขาเอิ้นพริกยังนะ
ขึ้นพริกป๊อบดิ
พริกปอก
อ่า
โหพริกปอบนี้เผ็ดจังเด้อ
อืม
ขายถุงละ20 บาทเด้อ
จ้า ตามคิด
3 ขีด นี่ปลูกเองใช่ป่ะ
ปลูกเองอยู่ต้นมันนะ
อัน นั้นในสวนนี่
เออนี่นะในส่วนนี้นะ
<laughs>
<laughs> มีแตงร้าน
เออ
พริก มีเครื่องครัว
อันนี้ก็เป็นร้านค้าประจำหมู่บ้านในโซนนี้ก็จะมีอยู่เพียงร้านเดียวเนี่ยนะครับ นี่ก็ห่างจาก หมู่บ้านใหญ่มาก็ ไม่มากนักนะครับนั่นก็จะเป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านวังสะพุงหมู่8อันนี้ก็ยังเป็นหมู่8อยู่ แล้วหมู่เด็กน้อยเด็กเล็กไปทางใดกันเบิดเลย
ไปเขากลับไปกรุงเทพกันเบิดแล้ว
ป่าให้อยู่ผู้เดียวทีนะ
ส่องตายาย
โอ
ตาไป
้
ในส่วนพูดมั้งในส่วน ข้างบ้านป้าเจ้านะ
เทศกาลเท่านึงก็มาเท่านึง พอมาแต่ให้เฮาอุ่นแล้วก็ไปป้าเฮา
ลูก
<laughs>
ไว้มาไหมก่อนน้อยนาข่อยน้อยนามันแก่ก่อน
โอ้น้อยนา
จ้ะ
โอ้ยมาเอาน้อยนาไปค่ายอีก
มาเอาน้อยนาไปขายขายได้กินได้นะ เป็นของฟัก
เอ้า ยังไงมาแวะทักทายกัน เดี๋ยวเลาะเที่ยวไปเรื่อยๆ
จ้ามีดูกลุ่มข้างในก็มี
นี่ถือว่าออกมานอกเขตของหมู่บ้าน แล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ผู้คนไม่ค่อยอยู่บ้านกันหรอกช่วงนี้ก็จะไป อยู่ในไร่ในนาในสวน จะเป็นส่วนมาก ไอ้คนที่อยู่ในบ้านจริงๆก็จะเป็นคนมีอายุ หรืออย่างร้านค้าต้องเฝ้าร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ อีพวกยัง
อ๋อเก็บหญ้างวงช้างครับ
เอาไปทำอะไร
อันนี้มันเป็นยาสมุนไพรแก้ผดแก้ลืม
เอาเบิ่งดูเบิ่งดู โอ้เขาเอิ้นหญ้ายังก็
หญ้างวงช้างเป็นว่านชนิดหนึ่งใช่
งวงช้าง สรรพคุณแก้
ผดแก้ลืมแก้คันมันหายากมากเลยนะ
เราเห็นผ่านตาแต่ก็ไม่
เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มเป็นดอกเป็นอะไรนี่ครับ
เลยเราใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ อายมาซื้อมะยงชิดไปกินได้เบิดแล้วเหรอ
โอ้ เอาตรงไหนมาเนาะ มีแต่ใบกับต้นมันนี่แน่
ขายได้ล่าอยู่วะปีนะ ขายได้ล่าอยู่วะ
ได้อยู่
อีไปใดนะ
โอ้ยมาหาเมียเดียนแล้ว
ไปไหน
อ้าวรอเที่ยวนี่น้องเจ้าไปยัง
เที่ยวเล่นข้างนอก
ไอ้วิทย์เบส
อ้าวแล้วไปเที่ยวทางนอกเจ้ากลับมาทึกบนแล้วนะ
เลาะเดี๋ยวคนเลาะ
เลาะตี
เลาะไปเลาะมาเลาะเรื่อย
กลับบ้านทึกอยู่นะ ไป
<laughs>
<laughs> โอ้แข็งแรงดีแข็งแรงดีอยู่เนาะ
ไปแล้วบ้านตลาดพอแล้ว
โอ้ยไปพ้นนี้ไปนะประสุมกันอยู่
นั่งหัวไป
เอ้ยเงี้ยนะแกเงาเนาะ
แด่ แด่เลยเนาะ
อ๋ออายุรุ่นนี้แล้วเหรอต้องไปยั่งล่าแล้วครับผม
ต้องคุยดังก่อนคุยค่อยบ่หูยินเนาะ
อ้าวได้800แล้วเหรอ
ฮะ
ได้800แล้วตี
เราถ่ายรูปเอียง
ได้800แล้วเหรอ
ถามมาเงินเดือนได้800แล้ว
เงินเดือนนะได้800แล้วเหรอ
เงินเดือนนะ800
อันหูนะบ่ได้ยินนะได้800แล้วตี
พันกว่าบาท
โอ้เอาละไป
อันหูตึง
7,800
พิการได้พิการหูนี้ได้800แล้วก็อาหาร700อายุ70อ่ะ700 1,500เอาละ
ค่อยหุ่นดอก จะปากจะงับจะงับ
ไปรถ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ เรียกว่าชนบทก็ได้นะครับเพราะว่าเราแยกออกมาจากหมู่บ้าน เรียกหมู่บ้านใหญ่นะครับหมายเห็นอันนี้มันออกมาข้างนอกแล้วนะครับก็จะ ไปจากตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นไปบนภูเขาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่กันอย่างแบบเรียบง่ายไม่ต้องปรุงเฟ้อไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับวันนี้ก็ ค่าใช้จ่ายในการซื้อกินก็ไม่มากไม่มายนะครับเพราะว่าในสวนในไร่ใน ลำคลองก็มีอาหารการกินที่พอหาได้นะครับไม่ต้องไป อะไรมากมาย
เห็นดูใบแล้วมันคล้ายๆกัน
ก็เป็น ชุมชนที่ เรียบง่ายอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในเขตของตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับ ก็นำบรรยากาศ ทำให้ เรานึกย้อนหลังไป สัก 50-60 ปีก่อนนู้นนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พื้นที่ คนละงานสองงานอะไรก็มาปลูกที่อยู่กัน ส่วนใหญ่ใน อาชีพก็จะเป็นอาชีพของเกษตรกร ทำไร่ทำสวน ทำนา แล้วอีกอย่างนึงก็คืออาชีพที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายก็คืออาชีพ ลงแรงนะครับ ขายแรงงาน วันไหนที่มี คนมาว่าจ้างก็ไปได้ค่าจ้างรายวัน อันนี้ก็ในกลุ่มนี้นะครับมีไม่กี่หลังแต่ก็มีร้านค้าประจำหมู่บ้าน อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพียงร้านเดียว เงียบนะครับเงียบดีจัง พื้นที่ที่พอมีอยู่นะครับก็ปลูกผลไม้ปลูกกล้วยปลูกอะไรทุกอย่าง แต่ดีอย่างนึงคือมีงบประมาณจาก ทางการเข้ามา ทำถนน คอนกรีต ไปมาสะดวกสบายนะครับ ต้นตาลนี้มันใช้เวลาหลายหลายสิบปีนะครับกว่าจะโตกว่าจะมีลูก นี่ก็แสดงว่า ในกลุ่มนี้คงจะหลายสิบปีมาแล้วล่ะ นะครับ อันนี้ผมเดินเลยนะครับเดินเก็บบรรยากาศ ให้ทุกคนได้ชม ไปพร้อมๆกัน การที่จะไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ขึ้นชื่อ ผมก็คงจะไม่สะดวกแล้วนะครับ เนื่องจากอายุมากขึ้นการขับรถขับลาอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างจะไม่สะดวก ก็เลยเอาละตามหมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านของเราเอง บางทีก็ใช้ รถซาเล้งขับมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก บางจังหวะก็เดิน เนี่ยเดินสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้มันจะได้อรรถรสในการ ท่องเที่ยว
ได้
โอ้ อันนี้ไปได้มาคักแน่เท่าแล้วนะ
โอ้ยสอยเอา ทางนี้มันนั่นแล้ว
ฮะ
มันละแล้วมันออกปีนึงก็ละแล้ว
มันโอ้ โตมันออกไปเบิดแล้วหรือ
เออ ปะมะขามปะ
โอ้ นี่กินเมี่ยงแล้วนะ
กินมีมาม่า
มีมาม่า
<laughs> อืม
<laughs> ง่ายดีท่าบ่
เออ
บักกงบักกอก็ลงเบิดเนาะ
โอ้ประกอบโดกจังเนาะ
เอาไปตำไหม
โอ้ตามบรุบร้อน
มีที่บ้านนะ
<laughs> มีอยู่ในสวนมีอยู่
เออ
โอ้
ยังว่าเคลียร์หลงเข้าหลงคลองเบิดแล้วเนี่ยยังว่า
อ่ะมันอย่างไรนะอี
เด้
บักบวบอยู่
บักบวบ นะ หดน้ำเนี่ยฝนบ่ตกสองมื้อแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็มี
อ่า
ดินที่ว่างอยู่นะครับก็ปลูก เครื่องครัว พืชผักสวนครัว มากินเองไม่ต้องไปซื้อหาให้เปลืองสตุ้งสตังค์นะครับ
ไม่ไหวแล้วคิดงานก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะมานี่มา มาแล้ว ลุงเลี้ยง ลุงเลี้ยง จริงๆผมตั้งใจมาหาลุงเลี้ยงนะครับ แกอยู่นี่ อยู่คนเดียว หรือว่าจะอยู่กับหลานก็ไม่รู้นะ ไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหน เราก็ไม่ได้นัดหมายกันด้วยนะครับ เดาสุ่มมางั้นเอง ไม่เจอไม่เป็นไร อ่ะนี่มา
ยังหมายยัง
เอ้าเห็นยังมานำห้าเจ้าอยู่นะ
โอ้ นึกว่านักเลงมาจากไหนอุปการสืบค้น
ว้าโถ เจ้ากระทืบไม้ออกมาเนี่ยนะ
การเนาะกันนึกว่านักเลงมาเดะมาเฮาอะ
โถมาสู้กันก็ได้ เจ้าก็พวกนี้แกเท่าอายุก็บ่ไกลกันเนาะ กำลังวังษา
แม่นบ่
ปบแข่งกันบ่
เอามา
เอาได้จากกิโลมา
เราตกเคยวิ่งจากกิโล
โอ้บ่ได้นับมาเด้อ
แต่อันนี้แทบมันไปบ่ถึงกิโลหรอกวะ <laughs> วิ่งไปนอนพวกเลยนี่แดก็ไปอันให้พวกจุ้ยแดก็วิ่งไปวิ่งกลับอยู่เหี่ยว
แล้วเอาแค่ห้านี่
เอาสันอีไปกับพุทธ มีหางมีไม้ได้จีเนาะอันไป เฮ็ดงานนะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ
เมี่ยงเนี่ย
พี่ชายนะครับ คือ ตอนนั้นแกเป็นหนุ่มใหญ่นะครับ หนุ่มใหญ่ผมก็เป็น วัยรุ่นเพิ่งจะเริ่ม
โอ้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 
เรียกว่าเป็นหนุ่มน้อยแน่ๆนะครับ
โอ้หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยกับหนุ่มใหญ่
เคยแอบไปดูแก
แฮ่แฮ่
จีบสาว
แฮ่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 
<laughs> ไปแอบฟังแกจีบสาว
แม่นบ่ โอ้
<laughs> ก็รู้จักกันมานานแล้วแหละก็คือแซวหรือหยอกล้อกันได้นะครับ
บ่แม่น เออเออ เออ
คุณลุงเลี้ยงนะครับ ชื่อเลี้ยงแม่มันก็เฮิ่งเติบเราเห็นเนาะ
โอ้ตั้งแต่โตเป็นหนุ่มน้อยก็ตั้งแต่อันทิพย์ ไป อันพอโดนผัว ไปบ่
เออ
ตั้งแต่ใหญ่ตายังบ่ทันได้ผัวว่า
ไปนั่งคุยกันจังหน่อยต้องเอาอ่ะ
นั่งคุยอยู่ไหนแล้วบ่มีที่นั่ง
นี่นะนั่งนี่เนาะ มาว่าไปนี่ก็ สุขภาพแข็งแรงบ่มีโรคมีภัยยัง
บ่
ปีนี้เท่าใดแล้วก็
74
74
แต่ทำงานได้นำเข้าเฮ้ย
ใช่เลยเนาะ
เมื่อวานนี้ก็ไปยัดข้าวโพดนำเขาน้อยนึงได้3 ปี พวกผู้หญิงเขาก็ได้3ปุ๋ยคือกัน
คือแกไม่ลงทุนทำไร่ทำนาทำสวนหรอกนะครับแกขายแรงงาน แกออกรับจ้างขายแรงงานทุกวันแกถึงได้แข็งแรงนะครับแข็งแรงมากไป จะอยู่ใกล้อยู่ไกลไปหมด
ก็คิดว่าขับอีกกงรักของงานไปแล้วได้มื้อละ600เนาะค่าแรงงาน
ค่าแรงงานมื้อละ600
ก็อีกกงแรงนึงเด้
เออ <laughs> โอ้ค่าของเฮานี้ได้แรงนึง 300อีโกงที่เฮาพาไปหั่นก็300
300 300เป็น600
เป็น600น้ำมันก็บ่พอร้อยอะวะ
บ่บางคันอยู่นำเขตบ้านเฮานี่ก็2 มื้อร้อย3 มื้อร้อยแต่ถ้าไปอันวังกระดาษ เนินมะคาโนนตูมมันก็ แพงนิดแล้วล่ะ
รับจ้างอย่างเดียว
มีได้รับจ้างเดี๋ยวมีได้กับได้
สรุปแล้วมันได้หลายกว่าที่เฮาลงทุนเองบ่
ได้หลายกว่าลงทุนเอง
อ่ะตีมือ600บ่ได้ไปจากมื้อในเดือนนึงอะ
มัน แทบทุกมื้อ บางทีก็คันว่าอันยังว่าอันอยู่ไกลเขามีอีส้มเขาก็เอารถอีส้มไป มันก็บ่กี่มื้อ
คือสรุปแล้วมีงานเก็บทุกมื้อเลย
ก็ผู้นำประมาณปีนี้ก็2 เดือนอยู่บ่ปีเนี้ย
แล้วเจ้า
มันงานเขาไล่
74แล้วเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าหลงมอจากเดียวบ่นะ
บ่มีได้ไปเฝ้าเขา
โอ
มีได้ไปเฝ้าคนป่วยเฝ้าใหญ่ถามมา
้ โอ
เฝ้าอยู่อันหวังปงนี่6
้
คืนไปอยู่เพชรอีก9 คืน
ส่วนตัวเองเขานอนโรงพยาบาลบ่มีเลย
บ่ มีได้ไปนอนเฝ้าเขา <laughs> บ่เคยเป็นหยัง
แต่ว่าสายตานี้ต้องใส่แว่นเนี่ย
บ่เพราะว่าอัน ไปตีอันงูแล้วมันลอดเข้าไปอย่างนั้นแล้วก็เอาเสียมเคี้ยวมาไว้ตีมัน ปิดมาใส่เพียงเราออกมันทึก
แล้วเขาอื่นแบบบาป
สงสัย
บาป
บาป มันแม่นเนี่ย
มันอยู่ของมันซื่อ
มันอยู่ห้องมันซื้อแต่มันเป็นงูเห่าด้วยล่ะ
ๆงูเห่าถ้าเอางูเห่านี่ถ้าเห่าบอดี้ของอยู่ซื้อมันก็ไปนะ
มันไปหาอย่างมันแท้เบี้ยใส่ของเนี่ย
โอ้ <laughs> สัญชาตญาณเนาะสัญชาตญาณ
<laughs> มันจะอยู่ เอาโอตีมัน สัตว์ห้องมันเนี่ยเนาะมันเห็นคนก็สู้เดี๋ยวเวลามันยกขึ้น
อ๋อก็คืออันเฮาแต่เป็นเด็กน้อยนะถ้าบ่เฮ็ดมันหยังก็อีปีค้านเบิ่นนะครับ
กันนั่นนะมันก็แบบนั้นเนาะ
พอได้คิดมันหยังละ เออโอ้ยจะอยู่ได้แบบสบายเรียบง่ายอันนี้มันยังลกไก่นะ
คอไก่อันตอวังอันดาราอันแต่ก่อนมันตั้งแต่บัก หวานมันไปเป็นทหารอยู่นครสวรรค์นะ
โอ้น่าตี
ออกไหวจังอะพอ
อันข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้านี้บ่ได้เฮ็ดละซื้อกินอย่างเดียวใช่บ่
แม้นไอ้นั่นนะ
มันหยัง
ไอ้พริกไอ้อันดีปีนะ
โอ้ ดีปี เอ๊ะดีปีกับพริกไทยนี่คล้ายๆกันบ่
ใครบอกพริกไทยมันอีเป็นเม็ดน้อยๆมั้ง
บ่อันใบมันนะ
ใบมันแบบเดียวกันนี่นะ
แบบเดียวกันนี้เนาะ
แต่มันอันนี้มันเป็นมัก มื้อนั้นก็เก็บไปต้มยากินเนาะเด็ก
เป็นยาแก้ยัง
เอาอัน ข่าวมันออกอยู่เลยเนาะดีปีอะ
ดีโอ้ติดตามข่าว
พวกดีปีพวกปีไผ่นะเชียเห็นบ่
เล่นโซเชียลคือกันนั่นเนาะ
เชียเห็นบ่
โอ้ดีปี
มากมันนะ
ดีปีนี่ฮู้มานานแล้วมันเป็นข้าวยาสมุนไพรเด้
เข้ายาสมุนไพร
เผ็ดฮ้อน
เชีย แดงครึ่งเนาะ
อืม
อันนี้ก็ต้มกินอยู่เลยเนาะดิอันนี้แล้วก็
ดี
เขี่ยข้าวห่อหั่นแล้วก็ไอ้ ใบลานี่มันก็แก้โรคปวดแข้งปวดขานะ
โอ
เนี่ยใบลาเนี่ย
้ใบยังก็
ใบลา
ได้ยังได้ใบละ
นี่เด็ดเนี่ย
เอ๊ะบ่แม่นบักโพกเพบมันติ
เนี่ย เบิ่งแม่ แบบเขาเอาไปผัดอันปลาไหล
โอ้ยีลา
ดีๆนะ ยีลานะ
โอ้ <laughs> ยีละเลย
แล้ววันนี้แกปวดแข้งปวดขาได้เด็ด
โอ้
อันนี้ก็ บนบักใหญ่นะ พายอันฝันอันอยู่ขาเขานะมาติดใช่ในการปึ๊ดนี่บนบักใหญ่เลยนะ
ฝันเองอะ
แล้ววันนี้ไปห้าหมอนี้ให้ไปโรงพยาบาลบ่ไปให้บักเปรมมาเอาอันนี้ใส่เด็ด รูแทมก็จอดเข้าไปเลยจอดเข้าไปเลยปั่นเย็บเนี่ย
มันเขาเอิ้นว่านจอดบ่
นั่นนะเนี่ยปั่นเย็บเลยนะพี่เห็นบ่ขนาดบนบักใหญ่ไหนเข้มเป็นคนปาดออก
เออ โอ้โห
ก็หันเนาะ
เสี่ยว
อันอี หยังเมียบัก อันอีไม้อีเมยอันเมียบักหยังที่อยู่บนบ้านเขาอี เหลินนะวิ่งนี่อ่ะ
ยานะเลือดนะเนาะมันพระเอกอยู่ซะได
เรียกว่าแม่เท่าน้อยแม่เท่าน้อยเมียลุงใหญ่นี่
เออ
โอ้ยหมอขัดเลียดให้เข้มเป็นคนปาด มีดพ่นใหม่ๆมันก็บอกเขา
อืม
โอ้ยว่ะ
อันนี้เอ๊ะกิ่งม่วงๆนี่บ่เป็นตะยานติละ
ยันยังเบื้องหลังคาอันมันอยู่ติดกับหลังคาบ้านนะให้บอก
เอ๊ะเป็นตะแกนจังเนาะ
แต่
โอ้
เวลามามังม่วงสุกแล้วมันบอกมันนอนก็ได้ โลนใส่ไอ้เหียนมันตึงตั้งตึงตั้งเนาะ
โอ้
อีเอาอันข้างบนนะไปค่ายแล้วมันบอกให้เอามันว่ามันเอาไว้ให้โทม
เออมีเจ้าของเฝ้าอยู่เนี่ยนอนเฝ้าอยู่นะ
โอ้ยอีนี่มันบอก มีพิษมีภัยแล้วอีนัดเนี่ย เขาฉีดยาคันคูไว้แดงๆนะ
โอ้
ไอ้เขาหล่นโทไปซับพังนะพุ่ง
อุทยานทุ่งแสลงหลวงมันจะยาวมาทอดยาวมาเชื่อมต่อกับเพชรบูรณ์ เจ้าได้ขึ้นไปยังแคบมาเข้านะ
ขึ้นไปอยู่เลย ขึ้นไปอันหัวเขาน้อยนี่ก็ไป พักใหญ่นึงก็ไปถึงอันทะเล
เนี่ย
ขึ้นไปทะเลกับขึ้นไปทงตาพักข้าวทงแสลงร่วงพวะ
เนี่ยนะ
เข้าพวกเข้าคอนี่ห้าเจนรวมกันเนาะแต่ก่อนนะ
โอ้ลุยมาเบิดแล้วแน่เนาะ
มาเบิดแล้วขึ้นทะลุทุ่งไปเลยอันนั้นนะ
เออแล้วเดี๋ยวนี้นะขึ้นไหว้บ่นะทำแท้
บ่ขึ้นเดี๋ยวนะมันเพราะว่ามันบ่มีเวลาเพราะว่าลากคนงานดิ
บ่ถ้าขึ้นนะขึ้นไหว้บ่
ไหว พอไปวิ่งไหวอยู่เนาะ
อัน74นั่นนะ
เออ
วันนี้อันเคล็ดลับที่เจ้าดูแลสุขภาพดีนี้มีไหมยัง
บ่มีหยังก็มีแต่อันที่ว่าอันนี้เนี่ยที่ว่าต้มกินเนี่ย
โอ้
ต้มกินทุกมื้อนั่นล่ะ
อันนี้นะตี
อันนี้แล้วก็ใบหั่นแล้วก็อันเขียบริเพชรหั่น
บริเพชร ได้อยู่ได้แบบบริเพชร
ก็หั่นเด็ใบบักใหญ่อยู่นะ
มาเบิ่งดู
เป็นภูมิอยู่นะอันนั้นอันที่พวกคนแก่เขาเอาต้มกิน
ผู้สูงอายุมาอีกินนะตี
แล้วก็ฟ้าทลายโจรนะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เลิกออกจากบ้านอีถิ่นนี่มันบ่มีฟ้าทลายโจรนะ
ผมไปเพราะ คุณตาคำมอนเจ้าเคยได้ยินบ่
อยู่ไหนตาคำมอน
อันตาคำมอนนี้นั่นอยู่ท้ายๆวังหินอยู่นะ แก80แล้วแข็งแรงคือเจ้านี่นะบ่เป็นยังบ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเทื่อ มีบอระเพ็ดมีฟาง
นั่นนะ
มีฟ้าทลายโจร
นั่นนะ
หัวยาข้าวเย็น4อย่างแกต้มกินทุกเช้าบ่ก็
แต่อันนี้แท้ฟางมันบ่มีกับหัวยาข้าวเย็นมันบ่มีแต่ก่อนนี่ขึ้นเข้านี่เอามาเป๊ะลงมาพุ่นเนี้ย
ฮอดมาค่ายครับบ่
หัวเขตบ่มี
โอ้นี่
นี่ เนี่ย
โอ้อันนี้ปูไปกินเองโดยเฉพาะเลยเนี่ยเนาะ
ปูไปกินเอง
ถ้าน้องนุงอีข้อไปกินได้อยู่วะ
โอ้ได้อันหมู่ในบ้านเขาก็มาเอาเลยเนี่ย
โอ้เพี้ยลงเพี้ย
ก็เนี้ย
ป๊าด
แม่นมันเบิดอย่างเนี้ย
อันนี้บอระเพ็ดนะครับแถวบ้านในพื้นบ้านเราจะเรียกว่า เขียข้าวหอ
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 แต่อันคณะคนไทยก็บริเพชร
แต่ว่ามันความคมของมันเนี่ยบ่ใช่ห่วงพี่ห่วงน้องอย่างอื่นนะเนาะ
ดู เอาไปใส่กับฟ้าทลายโจรแล้วเด้อปักตับตำได้กินนะ
<laughs> เป็นแต่เด้อปัก
คม
โอ้ เดี๋ยวตำราของเจ้านี่มีฟ้า ทลายโจรกับบอระเพ็ดแล้วยังอีก
แล้วก็ไออันมากอันนั้นนะ
มาดีปีนะ
ดีปีแล้วก็อันไอต้นไอ
ยีรา
ยีรา
สี่อย่างนี่คือกัน
สี่อย่าง
ต้มกินมื้อละจักถ้วย
ก็แล้วแต่บางแค่อันเขาก็เอาใส่ขั้นน้อยนะ ส่งกาแฟกินก่อนพอกินก็ใส่กาแฟกินแล้วมันก็เอาเปล่าๆอีกครึ่งขั้น กินไปอย่างนั้นกินทุกมื้อ ข้าอันนั้นแต่มันเนี่ยเขาบอสสู้
คือรู้มานานแล้วว่าแกแข็งแรงแกไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีอะไรเลยแล้วก็ พามาให้ชมนี่คือตัวจริงเสียงจริงแล้วสุขภาพดี
ตัวจริงเสียงจริงสุขภาพ
ก็มาล้วงความลับแกนะครับว่าทำไมแกถึงได้แข็งแรงขนาดนี้ แกก็ โดยเป็นวิทยาทานเนาะก็บอกตำรายา
บอกตำรายาไป
อันนี้มันก็จะไปขัดต่อกับ สมัยใหม่แต่นี้คนโบราณก็ต้องกินยาแบบ โบราณ
กินยาแบบโบราณนะ
แต่แกก็ <laughs> แกแข็งแรงจริงๆนะครับ
แต่ยาสมัยใหม่นี่ <laughs>
<laughs> โอเค คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ได้มาคุยกันหอมปากหอมคอชื่นใจดีละ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีสวัสดี
ขอบคุณหลายๆเด้อ แข็งแรงเด้อ เบิ้งอันเนี้ยมันยัง